อมรับสารภาพก็จะต้องตายทั้งคู่ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่อง
พอกาเซียกลับมาเนี่ยทีมก็ให้สัญญาณ
ผู้สาวชุมชน
บรูน่าจะจู่โจมใส่กาเซียทันที
ทีวี วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในเกม
และ
I The Horror Game อีกเช่นเคยนะคะ
จากฉากนี้นะคะหนังก็ได้เฉลยให้เรารู้ว่า
แต่ว่า เราจะมาเราไม่ได้มาเล่นเกมแบบหลอนๆนะเราจะมาสัมภาษณ์กับผีชาลี
คนของกลุ่มต่อต้านเนี่ยก็คือมิเชลีน ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาต่อต้านก็เพราะกระบวนการคัดเลือกเนี่ยไม่ตรง
นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์ผีชาลีกันนะคะ
ทุกคนจะได้รับสิทธิ์การใช้ชีวิตที่ดีเหมือนกัน มิเชลีนจึงถูกส่งมาเพื่อเป้าหมายบางอย่างค่ะและเธอก็ได้ใช้บรูน่าเป็นแพะรับบาปเพื่อที่จะทำตามเป้าหมายต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวอีกเช่นเคย โอ้โฆษณามาเยะ เมื่อกี้เนี้ย
หลังจากที่เรื่องทั้งหมดคลี่คลายนะคะการทดสอบในด่าน
เห็นแบบๆผ่านอยู่บนเอ้ย
โอ้ยเราเห็นตกใจหมดเลย
ต่อไป ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ตกใจ
แต่ก่อนที่จะเข้ารับการทดสอบเนี่ยผู้ผ่านเข้ารอบจะต้องสแกนความสมบูรณ์ของร่างกายก่อนนะคะ ซึ่งทุกคนก็มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงดี เว้นแต่เฟอร์นันโด เขาถูกพาตัวไปพบแพทย์เนื่องจากว่ามีรอยฟกช้ำตรงกลางหลัง ซึ่งหมอก็ได้รักษาและให้ความหวังกับเขาว่า
อ่ะได้ทองครบแล้วค่ะ
หากเขาสามารถเป็น
ทุกคน
คน สามเปอร์เซ็นต์ ได้ เขาจะได้รับการรักษาอย่างเต็มที่
เราจะมาสัมภาษณ์ชาลีนะคะ
และมีโอกาสที่จะกลับมาเดินได้อีกครั้งค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งตัว
มันจะไม่ทำอะไร
ตอนนี้
กลับมาเข้าร่วมการ
แล้วใช่ไหม
ใช่
ทดสอบพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเดิม
ตอนนี้ผีชาลียังไม่มา
ถึงว่ามันจะไม่ทำอะไรหนูก็กลัว
ซึ่งด่านนี้ก็มีชื่อว่า
อ่ะ
สวน กติกาก็มีอยู่ว่า
อยู่ชั้นสอง
มันเดินช้ามากเลยอะ
คนจะต้องช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ของขี้ผึ้งจำลองให้ถูกต้องภายใน
ค่ะ เขาเดินช้ามาก
สิบห้านาที
ๆตอนนี้อยู่ชั้นสองค่ะ
หากทำไม่ได้ก็จะต้องถูกทดสอบทันทีค่ะ
อาจจะเข้ามาในนี้
เฟอร์นันโดที่ได้ความหวังและกำลังใจจากหมอนะคะ
เห็นมันวาร์ปได้ใช่ปะ
ก็เริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ออกมาว่า
จริงเปล่า
เป็นการวางยาพิษ เนื่องจากสามีเนี่ยแอบมีชู้ เขาได้อธิบายเหตุผลทุกอย่างให้คนอื่นๆได้ฟัง ซึ่งทุกคนก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับความคิดของเฟอร์นันโด ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะพิการก็ตาม แต่ความคิดนั้นนะคะกลับถูกราฟาเอลคัดค้าน
อ่ะ
เพราะราฟาเอลมองว่าสถานการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องกับการวางยาพิษเลย
อ่ะ ไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชาลี
เขา
เอ้า
และแน่นอนค่ะว่าคนเห็นแก่ตัวอย่างราฟาเอลนะคะเลือกเฟอร์
เฮ้ยนั่นไงเขามาอยู่นี้
มันมาแล้ว
นันโด เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิการและอาจจะสร้างภาระให้กับทีมในด่านต่อไป
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เดินช้าจัง
ซึ่งเหตุผลที่ราฟาเอลพูด
ทำไมมันเดินช้าจังวะ
เรียกได้ว่าที่เหลือเริ่มเห็นด้วย
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
เร็วๆดิ
เฟอร์นันโดเนี่ยจึง
ไอ้ชาลี
ว่าถ้าจะตัดสินกันแบบนี้เนี่ยเขาก็ขอเลือกเฟอร์นันโด
มึงเร็วๆดิวะ อย่าปล่อยให้กูรอนะ
เพราะด่านที่แล้วเธอเอาแต่นั่งเฉยๆไม่ช่วยอะไรทีมีเลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ความตึงเครียดนะคะเพราะไม่มีใครอยากถูกคัดออก
สวัสดีค่ะชาล สวัสดีครับ ทำไมเสียงโคตรเท่ละจ๊ะ
จนเหลือ
ผมหล่อ
สามนาทีสุดท้าย เฟอร์นันโดก็ได้ขอความ
ผมโล
หล่อหรือเปล่าคะคุณชาลี
เห็นใจจากเวทีโดยการบอกว่าเขาเนี่ยี
คุณชาล
มีความหวัง
อยู่อยู่บ้านนี้นานหรือยังเหรอคะ
กลับมาชนะอีกครั้ง เขาจึงเสนอวิธีจับ
สี่ปีแล้วครับ
นานแล้วครับ
ผ้ายาว ใครได้ผ้าสั้นก็ถือว่าตกรอบไป
อ๋อ
มันเป็นวิธีที่ยุติธรรมและรวดเร็วที่สุดในตอนนี้
นานแล้ว
ซึ่งคนที่จับได้ผ้าสั้นก็คือโจอานา
แล้วคุณชาลีชอบดูไมค์ทองคำไหมคะ
แต่เธอกลับดูไม่สะทกสะท้านกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ชอบ
อ้าว ทำไมชอบดูล่ะ
พอหมดเวลาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปประจำเขาค่ะ
ผีกระสือไม่ชอบดูเลย
คนที่จับได้ผ้ายาวก็หยิบเหรียญและออกไปจากห้องอย่างสบายใจ
เมียผมไม่ชอบดูผมไม่รู้
จนเหลือ
แล้วคุณชาลีเป็นอะไรกับผีกระสือเหรอคะ
ตัวเนี่ย นาก็ใช้เหรียญสุดท้ายเป็นบัตรผ่านทางเพื่อไปยังด่านต่อไปแล้วค่ะ
เป็นเมียผม
ซึ่งทุกการกระทำของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสายตาของอีซิเกียวที่จับเห็นก็ไม่รู้
อ๋อเป็นเมียชาลีหรือเปล่าคะ
โดยที่ของโจอานาก็เลยทำให้อีซิเกียว
ใช่สิจะถามทำไม
มากๆวงจรก็พบว่าเหรียญได้อยู่กับโจอานาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่น่าถามเลยค่ะ
ลูก
เรามาว้าผิดที่
ได้เหรียญ
ชิบหายกูว้าผิดที่
หลังจากที่ผ่านด่านการคัดคนร้ายที่โดดออกจากถ้ำเนี่ยก็เหลือผู้เข้ารอบน้อยลงนะคะ
ไอเวน โอ้อายหมดละมั้ง
ซึ่งด่านต่อไปที่ผู้เข้ารอบจะต้องเจอนั่นก็คือด่านอุโมงค์ค่ะ จุดประสงค์หลักของอีซีเคียวที่สร้างด่านนี้ขึ้นมาก็เพื่อทดสอบสติ
สวัสดีครับ
และคุณสมบัติของผู้เข้ารอบว่า
สวัสดีผมทำไมสวัสดีไปแล้ว
สามารถละ เลวร้ายของตัวเองได้หรือเปล่า
เอิมขอโทษทีค่ะ
กลุ่มแรกได้เข้าทดสอบก็คือกลุ่มของโจอานา
คุณชาลีชอบพี่นัทมาริสาไมทองคำไหมคะ
พวกเขาเนี่ยไม่มีความกังวลใดๆเลยค่ะเพราะว่า
ชอบดิแต่ว่า
กติกาของด่านนี้เนี่ยง่ายมากๆเพียงแค่คลาน
ผมไม่ชอบทอม
เอ้า
ผ่านอุโมงค์ออกมาให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้นค่ะ
ไม่แล้วท แล้วการคบทอมมันผิดตรงไหนอะ
แต่พอเข้าไปถึงในจริงๆทุกคนกลับเปลี่ยน
ผิดไอ้ตรงที่มีภาระสังคม
เอ้า
ความคิดและอยากออกไปจากอุโมงค์นี้ให้ไวที่สุดเพราะว่าภายในอุโมงค์เนี่ยมีการปล่อยแก๊สอะไรบางอย่างนะคะ
ชาลีเห็นว่าพี่นัทของเราเป็นภาระสังคมหมอ เฮ้ยไม่จริงด
ผลิต่อกลีบสมอง
ชาลีอย่าพูดแบบนี้ด
ทำให้ผู้เข้ารอบทุกคนเห็นภาพหลอนอดีตอันเลวร้ายของตัวเอง
ิ เออ
และก็
แล้วชาลี
สติแตกจนลืมไปว่าพวกเขาต้อง
ลีชอบกินอะไรอะคะ
อุโมงค์นะคะ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยหนังก็ทำให้เราได้เห็นอดีตอันเลวร้ายของโจอานาค่ะว่าจริงๆ
ส้มตำไทย
ส้มตำไทยเดี๋ยวเราแอบก่อน
แล้วเนี่ยเธอเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีแม้แต่คนเลี้ยงดู เธอจึงเรียนรู้การใช้ชีวิตที่หา
แล้วคุณชาลี ชอบกินอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เธอพลาดไปนิด
โดนัท
อิทธิพลในฟากแรงแค้น
ถั่วก็ชอบ
เธอจึงกลายเป็น
ถั่วเลย
หลังเขาเป็นไปของ
เฮ้
เป็นผู้ลงทะเบียนเนี่ย
ย ถั่วที่ซื้อมาจากอาบังหรือเปล่าคะชาลี
ลงทะเบียนเธอ นั่นคือการฝังชิปแสดงตัวตนหรือ
ซื้อร้านไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกของผม
เธอจึงได้พูดตามข้อมูลที่บอกว่า
อ่า แล้วแต่สะดวกของผมใช่ไหมคะ
เพื่อเข้าร่วมกันจากที่ผ่านด่านทดสอบกันมาได้ เจ้าหน้าที่ก็พาผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมดไป
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ชาลีนะคะ
ในขณะเดียวกัน เดียว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้กับช่องผู้สาวชุมชนทีวีนะคะ
แก๊สแอบ รอบๆ และนี่ก็คือสิ่งที่อีซีเคียววางแผนซ่อนไว้นะคะ
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
แต่ช่วงนี้ นะคะ